ทะเลเด้อบัด ยังแหล่มันยังมาถือทะเลบัดนี่ เรือสกีหรือเรือประมงล่ะบัดนี่ เอ้า เห็นบ่บัดมึงเขาสิบึ้นพุ่น เห็นบ่พุ่น ขี่เป็นบ่ไทเฮา โอ้ย เขาเขาให้จ้างขี่บ่ล่ะเนี่ย สิไปขี่นำเขาบ่แม่นหยังดอกพุ่นน่ะ มาเท่ๆมา มองพุ่นเขาก็เลี้ยงหอยเด้อ พุ่น เห็นบ่พุ่นโอ้ยเท่ชิบหายเลย พุ่นน่ะบุ้ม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  เอ๊ะแต่ไปขอเขาขี่เขาสิเอาเที่ยวละจักร้อยวะ ทะเลเด้อ เห็นบ่เนี่ย แม่งกับ เขาสิให้ขี่บ่ล่ะเขาให้ขี่ เที่ยวละจักร้อยล่ะ เขาสิให้ขี่นำบ่เรือเจ็ตสกีน่ะ นี่ อันนี้เรือประมงดอกอันนี้ เรือประมงมีหอย เรือประมงได้บ่ปลานั่น ปลาได้ไหมคะ ถามประมงกัน มึงเลี้ยเขาพุ่น โอ้ยยังเท่เลยพุ่นว่อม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 พุ่นอ่ะ ฮะ เขาสิให้ขึ้นบ่ไปถามเขาเบิ่งกันนะมันเร็วๆไป เขาสิให้ขึ้นบ่ เดี๋ยวเบิ่งปูนี่ก่อนเดี๋ยวไปถามเขาก่อน อันนี้ปูสะแหมเด้เนี่ยหูจักบ่นี่ปูสะแหมเด้เนี่ยบ่แม่นเวลานั่น อันนี้ปลาทะเล เห็นบ่โยนลงไป เขาสิให้ขี่นำบ่ล่ะเที่ยวละจักร้อยล่ะ ถามเขาเบิ่งก่อน เที่ยวเขาให้ขี่นำ โอ้ยเท่ หางเขา ให้ขี่นำบ่ละเกี่ยวเขาไปแล้ว แม่มึงเท่แต่ว่า แม่โอ้ย ไปถามเขาเบิ่งดู อืม เขาคงบ่ให้ขึ้นนำดอกคนขับรอโพด รอบ่พอผัวกระทั่งนี่ก็หึงอีกบัดนี้ บ่มีได้วาสนาขี่นำเขาดอก